มาหุ้งไปนี่ ฮะ ลากบ่ ลากเนาะ อืม บวบ ยอดบักบวบครับกับยอดบักอื้อนี่ดอกบักอื้อใส่น้ำ สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วกับหนุ่มโจโพธิ์ไทรเมื่อนี้สิพามาหาหน่อไม้ครับ ได้เสียมกับ กับถังอ่า ไปหาหน่อไม้กันนะครับมื่อนี้แกงหน่อไม้ ไปตากล้องเฮา เข้าป่ามื่อนี้เข้าป่า
มันเข้าป่าโอ้คือหกแต่ว่า โอ้เป็นเป็นแต่ไม่โง่เท่านี้ไหม บ่มีงูมีเหี่ยวบ่นี่ ปาด ก็ปักแข็ง ใส่ละก้อนทำไม โอ้คือหกแต่ว่า ผักบุ้งก็หลายเลยนี่ แค่ไปกินกับตำหงเลยเป็นหยัง โอ้มันไปได้อยู่คือหกแต่นี่ ตายตายอู้ จักสิได้บ่ได้หรอกหน่อไม้ก็ได้ ครับ หาหน่อไม้หาหน่อไม้
ฮะ ยังเกาะ อู้ งู อู้ งู ตายแล้ว มีงูพร้อมบ่ยันนี่ เข้าไปนี่ได้บ่ โอ้ยมามาระวังงูเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ตาย คือว่าเป็นตาย้านแต่บาดนี้ มาเข้ามาเฮา ตากล้องเข้ามา เอามันคือไปบ่ได้แล้วนี่ ฮะ หืมมา โอ้ยหกหลายพี่น้องเลย หกคักหกแน่ เริ่มสิไปได้บ่นี่ หืม ตายแล้วตายแล้วไปทางไหนล่ะนี่ ไปพี่แม่นบ่ ก่อนน้ำไม้อยู่พี่บ่ มาหุ้งไปนี่ ฮะ ลากบ่ ลากเนาะ อย่าปากอย่าปาก อย่าปากอย่าปาก มาหาหน่อไม้ได้บ่คง อย่าฝากเด้อ ปาดประคงคือดกเถอะวะ เขาเจ้าบ่เห็นดอกเนาะ มามันเห็นบ่นี่ นั่นดิ ได้แล้วอันนึง ได้แล้วได้แล้ว หน่อยหน่อยนึง อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้คือกัน หาใหม่ หกคักเว้ย เป็นแต่มีบ่ละหน่อไม้ก็ได้ป้าดเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว คืออยู่ไว้มาสักพี่ มึกตี คือคือคือ ใส่แล้วหน่อใหญ่หนึ่ง เป็นไง มาก่อพี่บ้านนี่ พะนะ อันนี้คันแห้งใหญ่ โอ้ ตายแล้ว อืม โอ้ย ย่างมาผีกับใคร เออเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว ได้แล้ว โอเค ต้มหน่อไม้จืดแล้วครับบานมาแกงบาน โดนเติบ ฮะ พริกครับ โอ้เป็นแต่เผ็ดเลย อันนี้ตำหมักพริกด้วยครับนี่ หมักพริกใส่ อ่า อันนี้อีหยังเขาเอิ่น เขาเขาเบื่อ นะครับ ข้าวเบื่อนี่ข้าวเบื่อ ใส่ลงไปครับ แต่ใส่หลายแล้วมันสิ มันข้นโพดก็บ่ดี อ่า คนจักหน่อยข้าวเบื่อมันสิติดหม้อ โอ้ยบักหลาย อันนี้เห็ดครับเห็ดหลายแห้ง ใส่เบิดจีบ่ฮึ ที่แรกว่าหน่อไม้สิได้หลาย ฮะต่างแกงเห็ด เห็ดขอนขาวด้วยครับนี่ แต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดขอนขาวเห็ดขอนขาวเบิ่งพุ่นพี่น้อง บุ้ย แบบข้นๆเลย ใส่ปลาแดกป่ะนี่ อันนี้ปลาแดกด้วยครับนี่เด้อปลาแดกแกง แกงหน่อไม้นี่ ตวงตวงปลาแดกจักหน่อยมันสิแซ่บ โอ้คือหอมแต่ละปลาแดกก็ได้ ปลาแดกปลาแดก อีกบวงหนึ่ง บวงหนึ่งครับ ยังบานนี่โอ้ล้อล้อ ผักพริกล้อ อันนี้ล้อ ลูกโดดบ้านเขาเอิ้นลูกโดดนะครับเนาะใส่ลงไป เออ บ้านนี้ก็ เม็ดที่ใส่เนาะ ใส่บักบวบครับ ใส่มันเข้าไปบักบวบ ใส่บักบวบ ห่อนไหล ไปหาหน่อไม้ก็ค่ายเบิด น้ำแข็งน้ำขาหมูปลา อ่าเรียบร้อย คนจังหน่อยแบบนี้ โอ้บนใส่ผงนัว อันนี้ยอดบักบวบ ยอดบักบวบครับกับยอดบักอื้อนี่ดอกบักอื้อใส่น้ำ อ่า แต่เนี่ยไว้ใส่ที่หลังนะครับนี่เนาะผักขาเอาไว้ใส่ที่หลัง ใส่แล้วมัน ใส่ข้าวนึงเลยครับ ปรุงหมอเลยครับผักขานี่ หม้อนี่หน่อยด้วยนี่ ปาดแกงหน่อไม้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผงหน่อยจังหน่อย แป้งนัวแป้งนัว แป้งนัวใส่ มันจางมันเข้ม แสบแสบ สูตร สูตรไดนอนนี่แสบแสบมา ขั้นตอนสุดท้ายครับผักขา ผักขาผักขาบ้านเราเอิ้นผักขา หรือว่าผักชะอม ใส่ผักขาลงไป อ่าอันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักขาผักชะอมลงไปแล้วก็โคนพี่น้อง ซีมแล้วมันแสบแล้ว อืม อันนี้ก็คือ เซตขั้นตอนของการแกงหน่อไม้ บานสิกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องบานมากินข้าวเที่ยงนำกัน อ่าโอเคเสร็จแล้วครับ มากินข้าวเที่ยงครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพอกันอีกแล้วครับหนุ่มโจโพไซสวัสดีกันอีกเทื่อนึงครับ หลังจากที่ไปหา หน่อไม้นะครับแต่เช้าหอด โอ้บาย ครับกับแกงเสร็จเรียบร้อยอ่า บานก็สิมากินข้าวตัวบาน นี่ครับ ข้าวเที่ยง อันนี้หมอหน่อไม้แกงหน่อไม้ครับ โอ้ย หมอใหญ่แห้ง นี่ครับหมอหน่อไม้เบื้องบานนี่ มาบานนี่กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ โปรดไปแกงหน่อไม้ ห่อนก็ห่อนพี่น้องเอ้ย ข่ายก็ข่าย ลูกโดดลูกโดด อ้าวบานมา กินข้าวกินข้าวพี่น้อง ฮ้อน อันนี้บักลินไหมครับบักลินฟ้า อ่า บักงูเงี้ยวใส่ละบักงูเงี้ยว อันนี้บักงูเงี้ยวครับ บักงูเงี้ยวก็ไปซื้อน้ำใบผู้เฒ่าเพิ่นปลูก ปลอดสาร เป็นยาเย็นครับ ปิ้งปลาปิ้งปลาดุก บักเขือ ครับบักเขือ มาพี่น้องมา อืม อันนี้บักเขือเพิ่นปลูกเองนะครับ บักเขือผู้เฒ่า เพิ่นปลูกเองเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้ฉีดยา อืม บ่เน้นข้าวครับ บ่เน้นข้าวแกงหน่อไม้สามารถเป็น อาหารลดหุ่นก็ได้ แต่ก็บ่ดีกับผู้อันเป็น โรคอิหยัง โรคเก่าเนาะเพิ่นว่าเนาะ กินหน่อไม้บ่ได้ แต่สำหรับคนทั่วไปก็ ครับบ่อ้วน กินแกงหน่อไม้นี่บ่อ้วนจังได๋ก็บ่อ้วน มื้อนี้บ่มีตัวซอยครับ ผู้เดียว มื้อนี้ต้องซอยตัวเองมื้อนี้ ตัวซอยบ่มา ตัวซอยฟุกก็หลายบ้านครับเปซอกอบ่มาครับมื้อนี้ บ่มีตัวซอย ซอยตัวเองมื้อนี้ อืม โอ้ปกติใหม่ก็บ่ขมเลย มื้อนี้อยู่ไกลกันอยู่ครับ อยู่ไกลกันหลายกิโลอยู่ เปซอกอครับ ฟุกคนหลายบ้าน ปิ้งปลาดุกครับ อากาศร้อนครับบ๊ายบาย ที่ตัวเจอ ผู้เกี่ยวเข่าเนาะครับ ผู้ใดเกี่ยวเข่าตากแดด แซ่บครับพี่น้องมาเด้อ หน่อไม้สด ผักพริกเหรอ อ่าลูกโดด แถวบ้านเขาเอิ้นลูกโดด บ้านเฮาก็สิรู้จักอยู่ดอกครับลูกโดด แม่หน่อยก็มากินข้าวนำ ครับป้า ป้าเอ้ยสวัสดีพี่น้องไหมลูก มาหน่อยครับอันนี้ลูกสาว สปอร์ตไหนลูก มันก็ อันนี้สิบสามปีแล้วครับ สปอร์ตนี่อยู่มาน้ำกันสิบสามปีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดบักเขืออีกบาทเพิ่นพี่น้อง บักเขือเมื่อวานเนี่ย แผบแผบ ทมไปหาเมื่อยอยู่ หมูป่าหมูดงไปพี่น้องเอ้ย ค่ายว่าสัน แต่ปลากินปะ ตายไม่เอา มา หมากินมะเขือได้บ่ฮึ หมากินมะเขือได้บ่ครับ คอมเมนต์บอกผมได้เรื่อยไปเทื่อผมหลงให้หมาผมกิน อันนี้บัก บักตัวผู้ ตัวผู้บ้านเฮาครับ บักตัวผู้นี่กินกับหยังกระแสบตำบักหุ่งก็ได้แกงหน่อไม้ก็ดี อากาศดีครับเด้อ พกใหม่หลาย พกใหม่ตัวนี้ไง เขาบอกเผาอะไรกับแถวนี้ อืมเพิ่มร้อยอีกแล้ว ลูกรถ สปอร์ตเอาบ่ลูก ก็สิกินได้อยู่ดอกบานนี้เนาะ อ่ะ กินดู อืม หมาก็กินบักกันนี่บันบักเงียงบักงูเหี่ยว บ้านผมเอิ้น เอิ้นบ่คือกันครับ ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง อยู่บ้านเอิ้นบักงูเหี่ยว เป็นยาเย็นครับบักกันนี่ เพิ่งห่อนพี่น้อง อากาศมันห่อนแกงมาใหม่แล้ว ไม่ไม่เหือฟันออกบ้าน อืม บักดินไหม บักดินฟ้านะครับ ต้องมองเขาเอิ้นบักดินฟ้า แซ่บครับแซ่บ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเบิ่งว่าผมสิพาไป หาหยังมาสู่กิน ผมจะว่าเห็ดนี่คือว่ามีแล้วล่ะ เบิดยามมาแล้ว ที่ตลาดเพิ่งเห็นอยู่บุล่ะ ก็เบิดยามก็ได้จักเขาหาอยู่ไส กินแกงเห็ดเนาะครับเนาะเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดหยังเห็ดโคนเขาเอิ้น แกงเห็ดโคน เห็ด เห็ดหยังเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดสมปี อยู่บ้านนะครับ กินผู้เดียวก็บ่คือ กินได้หลายคนครับแกงหน่อไม้ กินข้าวเที่ยงมันต้องกินหลายๆคน ขึ้นแค่เกี่ยวข้าวเนาะครับ แกงหน่อไม้หม้อใหญ่มาสดนำกันบัดโอ้ มันจังแซ่บ แต่นี่ก็แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ ไปมากอิ่มพี่น้องเลย แกงบอกว่าง่าย คันส่งเคอรี่ได้สิส่งไปให้เด้อครับการบ่เสีย <laughs> ผู้ใดอยากกิน ส่งที่อยู่มาแล้วผมสิส่งไปให้ ว่ามันแกงหน่อไม้มันส่งได้ข้ามคืนเนาะ เพราะว่า โอ้ตายตาย อิ่มแล้วเอาสปายยังอยู่นี่ สปาย มานี่มาลงมา มานี่มานี่เร็วมา มาแนะนำตัวสปายหน่อย อันนี้สปาย ไหนลูกดูกล้องเอ้ยสปาย หืมดูกล้องดิลูกโน่ ทำไหม อันนี้สปายครับ สองปีแล้วตัวนี้ น้องไอสปอร์ตอื้อ ห้าบาทนี่ อิ่มเลยเด้อครับบาทกินผู้เดียว กสิได้ อำลาผ้าจากคลิปนี้ กินผู้เดียวกับบ่คักปานใด บ่คือกินกับเปซอกอกับนมฝกก้นหลายบาทกะข้าสันกับพอกันคลิปหนาเนาะครับเนาะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ด้วยครับเด้อ สิได้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ให้พี่ให้น้องได้ติดตามกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ